สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าจิ Channel นะคะ ช่องที่จะมาแบ่งปันเคล็ดลับการดูแลสุขภาพเคล็ดลับการป้องกันโรคนะคะ วันนี้ป้าจิจะมาแบ่งปันเรื่อง ห้า วิธีรับมือโอไมครอน อ้าว รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกแล้วใช่ไหมคะ คลิปที่ผ่านมาป้าจิได้พูดถึงเรื่อง หก อาการป่วยด้วยโอไมครอนนะคะ ทีนี้ช่วงนี้กลับจากสังสรรค์ปีใหม่เราก็ได้ ไปร่วมสังสรรค์กับเพื่อนฝูงกับครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะได้รับของแถมกลับมาโดยไม่รู้ตัวนะคะ วันนี้ป้าจิก็เลยจะมาแบ่งปันเรื่อง ห้า วิธีรับมือโอไมครอนนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมคะค่ะ โอไมครอนเป็นเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่กลายพันธุ์นะคะ ความพิเศษของมันก็คือรูปร่างหน้าตาของมันจะเปลี่ยนแปลงไปประมาณ สามสิบ จุดนะคะ จึงทำให้มันมีความพิเศษสามารถแพร่ระบาดไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สามารถหนีภูมิคุ้มกันของเราได้นะคะ จึงทำให้องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ มีความวิตกกังวลมาก แล้วก็มีความเป็นห่วงมากนะคะว่า เชื้อนี้จะทำให้มีการระบาดแล้วก็วนแล้วก็จับตาดูไอ้เชื้อตัวนี้มากๆเป็นพิเศษเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้คลิปนี้ป้าจิก็เลยจะมาแนะนำ ห้า วิธีดีๆในการที่จะรับมือโอไมครอนนะคะ ว่าเราควรจะป้องกันตัวเองอย่างไรบ้างไม่ให้ติดเชื้อโอไมครอนนะคะ มาฟังกันเลยนะคะว่า ห้า วิธีที่ป้าจิจะพูดนี้คืออะไรบ้างค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านทุกครั้งก็ควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ใช่หน้ากากผ้านะคะ หน้ากากอนามัยจะมีประสิทธิภาพในการ ป้องกันเชื้อโรคได้ดีกว่าหน้ากากผ้านะคะ ซึ่งเชื้อโอไมครอนนี้ก็เป็นเชื้อที่ติดง่ายนะคะ ถ้าเราใส่หน้ากากที่ไม่มีประสิทธิภาพเราก็มีโอกาสจะติดเชื้อได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง วิธีที่สองค่ะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ข้อนี้ยังเป็นการแนะนำที่สมควรทำนะคะ คือ ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ไม่ว่าเราจะไปสัมผัสหยิบจับอะไรก็มีโอกาสที่เชื้อโควิดจะไปตกปนเปื้อนอยู่กับวัตถุกับปัดกรประตูกับ ราวบันไดพวกนี้นะคะ เมื่อเราไปสัมผัสเราก็ควรจะมีการล้างมือบ่อยๆ จะล้างด้วยน้ำสบู่ก็ได้นะคะ หรือจะล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเหมือนกันนะคะ การล้างด้วยน้ำสบู่ก็ควรจะล้างให้นานพอนะคะ ล้างถูให้ทุกซอกทุกมุมอย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีก็จะทำให้มือเราสะอาดได้นะคะ แต่ถ้า ไม่มีก๊อกน้ำแล้วก็สามารถที่จะล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ วิธีที่สามค่ะ เว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะ เพราะว่าเชื้อโควิดหรือเชื้อโอไมครอนนี้ก็จะติดต่อกันแบบเดิมนะคะ คือการไอจามแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดกันเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นควรเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรขึ้นไป หลีกเลี่ยงชุมชนแออัดคนเยอะๆนะคะ อากาศไม่ถ่ายเทนะคะ เพราะว่าการติดเชื้อก็อยู่ในชุมชนแอร์อยู่ในกลุ่มชนแออัดนี้ก็จะมีการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคก็ทำให้มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้สูงนะคะ เพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ ก็ควรทำอยู่เป็นให้ติดเป็นนิสัยเราจะได้ป้องกันการติดเชื้อโควิด ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็สามารถป้องกันได้นะคะ วิธีที่สี่ค่ะ สังเกตอาการตนเองนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ ควรจะสังเกตอาการตัวเองทุกวันนะคะ ว่ามีอาการผิดปกติอะไรบ้าง คลิปที่แล้วป้าจิได้พูดถึงว่า หก อาการติดเชื้อไวรัสโควิดโอไมครอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร ฟังคลิปนี้แล้วยังไม่รู้ว่าเราจะสังเกตอาการตัวเองยังไง ให้เปิดกลับไปย้อนดูคลิปที่ผ่านมาที่ป้าจิได้พูดไปแล้วนะคะว่า หก อาการติดเชื้อไวรัสโอไมครอนมีอาการอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้แล้วก็ควรจะสังเกตตัวเองนะคะว่าเรามีอาการผิดปกติเหมือนที่ป้าจิได้พูดไปแล้วไหม ถ้ามีอาการผิดปกติเราควรจะกักกันตัวเองแยกตัวเองออกแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อแล้วก็ถ้าเป็นเราก็จะได้ รักษานะคะ วิธีที่ห้านะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ การฉีดวัคซีนก็จะช่วยป้องกันติดเชื้อโอไมครอนนะคะ หรือการติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์อื่นๆ ก็ได้นอกจากจะป้องกัน การติดเชื้อได้แล้วก็ยังการรับวัคซีนก็ยังช่วยลดความรุนแรงของโรคไม่ทำให้เกิดอาการแทรกซ้อน ไม่ทำให้เชื้อทะลุลงปอด แล้วก็ลดอัตราการตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับวัคซีนก็ควรไปรับวัคซีนนะคะ ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดไฟเขียวอย่างดีอย่างมากเลยนะคะ ว่าต้องการวัคซีนชนิดไหนเราก็สามารถจะให้ท่านได้นะคะ โดยที่ไม่ได้จองคิวนะคะ แค่ถือบัตรประชาชนไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็สามารถที่จะรับวัคซีนได้แล้ว เพื่อความสะดวกสบายให้แก่ประชาชนนะคะ รัฐบาลหาทุกช่องทางหาทุกวิธีการเพื่อ เชิญเชิญชวนให้ท่านมารับวัคซีนนะคะ เพราะว่าไวรัสมันกำลังระบาดแล้วก็มีการกลายพันธุ์ การรับวัคซีนก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่สามารถจะป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อ หรือถ้าติดเชื้อแล้วก็สามารถจะลดความรุนแรง ลดความเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตจากการติดเชื้อได้นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือ ห้า วิธีการที่จะป้องกันการติดเชื้อโควิด หรือการติดเชื้อไวรัสโอไมครอนได้นะคะ ถ้าใครยัง ฟังไม่ทันหรือฟังไม่ต่อเนื่องป้าจิก็จะสรุปไว้ท้ายคลิปนะคะว่า ห้า วิธีการการรับมือการติดเชื้อไวรัสโอไมครอนมีอะไรบ้างนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ วิธีที่สองค่ะ เว้นระยะห่างนะคะ วิธีที่สาม ล้างมือบ่อยๆ วิธีที่สี่ สังเกตอาการตัวเองนะคะ ว่าเรามีอาการเจ็บป่วย แล้วก็ให้รีบไปตรวจรักษานะคะ วิธีที่ห้า ไปรับวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้อและลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดอาการแทรกซ้อนถ้ามีการติดเชื้อและลดอาการ ลดอัตราการตายได้ ค่ะ ฟังแล้วถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องป้าจิ Channel ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระที่จะป้าจิจะได้มาแบ่งปันในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็สามารถจะคอมเมนต์ถามป้าจิเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ